โลเท่าไหร่อะคะ
180จ้า
180
ปลาสลิด180
อุ้ย170ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
โล180นี่กี่ตัวโลอะคะ
ประมาณ6ตัวค่ะ6ตัว 7 ตัว
ประมาณ 6 ถึง 7ตัวโลดีค่ะ
ให้ท่านขับรถไปนะโชเฟอร์นะ
สวัสดีค่ะตั้งใจ Family นะคะตอนนี้เราอยู่ที่
ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย เสร็จจากทำธุรกิจส่วนตัวเดี๋ยวก็มาต่อที่เดิม
ตลาด นัดชุมชนตลาดชุมชนนะคะ
ตรงนี้มันเป็นจุดศูนย์กลางแนะนำไม่ทราบ
อยู่ใน วัดไผ่โรงวัวนะคะ
ใครจะไปห้องน้ำแนะนำให้ขับรถไปนะ
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ถ้าจะทำบุญไม่ต้องขับรถไปคุณเดินมาด้านนี้เลย
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าตลาดชุมชนเนี่ยเขามีอะไรขายบ้างนะคะ
ก็มีเวลามาอยู่ด้านนี้มากน้อยด้วยโอกาสเอง
เห็นเขาบอกว่าที่เนี่ยปลาราคาถูกมากนะคะปลาสลิดแดดเดียวนะคะปลาช่อนแดดเดียวอะไรพวกนี้มีปลาร้าปลาจอบ
แต่กระเบื้องสักคนละแบ่งบุญสูงเย็น ร่มเย็นเป็นหินเป็นไทยก็คือกระเบื้องนะพี่น้อง เชิญด้านนี้
ปลาส้มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่า มันจะถูกจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูนะคะ
ไป let's go
ไปเลยมีเครื่องจักสานด้วยนะคะ เครื่องจักสาน มีของใช้ ในครัวเรือนนะคะ เยอะมากเลย
นะจ๊ะ
อันนี้ปลาช่อนแดดเดียวใช่ไหมคะ
ปลาช่อนแดดเดียวจ้า
โลเท่าไหร่อะคะ
180จ้า
180
ปลาสลิด180
ปลาสลิดก็180ปลาช่อนก็180มีปลานิล เดียว ปลาตะเพียนบ่อกุ้ง อ๋อมีหัวปลาขายด้วย อันนี้ปลาดุก
มี170
อุ้ย170ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
160ไง
อืม
โล180นี่กี่ตัวโลอะคะ
ประมาณ6ตัวค่ะ6ตัว 7 ตัว
ประมาณ 6 ถึง 7ตัวโล ตัวใหญ่มาก โอ้อันนี้สายบัว สายบัว มีแต่ปลานะคะ ปลาแดดเดียวนู่นยาวมากนะคะ อันนี้กี่ตัวโลอะคะ โล140อะ
140จ้ะ
มันได้กี่ตัวโลอะคะ
ประมาณ
<laughs> โอ้แม่ค้าน่ารักมากเลยช่างให้ดูด้วย อยากจะรู้ว่าได้กี่ตัวโลช่างให้ดูด้วยเลย โอ้เป๊ะ
9 ตัว 10 ตัว
9ตัวโลนะคะ9ตัวโลตัวใหญ่นะคะปลาใหญ่
10 ตัว
9ตัวโล
ก็เปิดมาแล้วแต่คนจะมานะของใครของมันตรงเนี้ย7
ยังอยู่
โมงก็มาถึง
7 โมงปิดกี่โมงอะคะ
อันนี้ขอให้เวลาทุ่มครึ่ง
อ๋อถึงทุ่มครึ่ง เมนูปลานะคะ หอยดอง
ย
โอ้โหปลาร้า
ำน้ำพริกตาพระบิดา
ปลาไม่ใช่ปลาร้านะคะน้ำพริก
ยำตาน้ำพริกตาพระบิดา
เยอะมาก เยอะจริงๆโอ้เลือกได้เลยใครชอบ
ยำน้ำพริกตาพระบิดา
อันนี้จะเป็นปลาร้าปลาส้มปลาจ่อม หอยดองเยอะมากเลย อันนี้จะเป็นตลาดชุมชนนะคะ อยู่ข้างในวัดไผ่โรงวัวเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้ปลาสลิดไป1 โลนะคะ ตอนนี้กำลังเลือกน้ำพริกอยู่ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราลาตรงนี้ดีกว่าเนาะ อย่าลืมติดตามเพจตั้งใจ Family นะคะ
ครับ
มาดูว่าเราจะพาไปไหน อันนี้ก็คือเที่ยวแบบวิถีชุมชนเนาะ
ครับ
มาดูตลาดชุมชนนะคะ ของราคาจะถูกแล้วก็เป็นฝีมือของคนในชุมชนจริงๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ติดตามตั้งใจ Family ด้วย สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
น้ำพริกปลาร้าปลาร้าพันลา